นี่บอกเลยว่าคันนี้นะโคตรโดนใจวัยรุ่น ใครที่ชอบท่อบึ้มๆเหยียบมันๆสับระเบิดขนาดนี้วันนี้ต้องรีบมาหาเนเน่เลย วันนี้นะจ๊ะเนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max นะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้ เฮ้ย ถ้าเป็น Isuzu เขาต้องเรียก Space Cab คันนี้นะเนเน่บอกเลยว่าราคาดีแน่นอนรถปี 2015 ถ้าอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่เราไปดูด้านในกันก่อนว่าด้านในเขาให้อะไรมาบ้างจ้า นี่เลย ก่อนอื่นเลยใครที่ชอบรถที่ภายนอกสีหนึ่งภายในสีหนึ่งคันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะจ๊ะ เปิดมาเจอกับเบาะผ้านะจ๊ะนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้ วันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเน่ๆล้างทำความสะอาดเก็บระเบียบเก็บระบบนู่นนี่นั่นภายในให้ทั้งหมดนะคะเบาะเบอร์นี่เอาไปซักให้ รับรองว่าสวยกริบคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดพวงมาลัย power ไปเลย ใครที่ชอบนะจ๊ะให้รีบมาให้ไวแอร์คือเย็นฉ่ำมากสะใจเน่ๆสุดๆ เหมาะสำหรับเด็กอ้วนขี้ร้อนแบบเรานะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านข้างนะคะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ และเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบคันก่อนค่ะไป ให้ดูที่สีรถก่อนเลยทุกคนให้ดูที่สีรถก่อนเลยดำเงาแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะจ๊ะตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้นะ กระจังหน้าเนี่ยโครเมียมดันโลโก้ที่เป็นสีแดงตัดดำมาแบบนี้เลย ใครชอบนะ ให้ไวให้ไว พลาดไม่ได้เลยแม็กนะคะได้เป็นแม็กอลลอยมาแบบนี้เลยเฮ้ยแม็กอลลอยอะไรคันนี้เขาได้เป็นแม็กแต่งแม่จ๋านี่ แต่งได้เท่แบบนี้ ใครรู้ว่านี้เรียกว่าแม็กอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นอันนี้เป็นยางเดิมจากลูกค้านะคะ แต่ก็เป็นลายที่ลูกค้าชอบกันส่วนใหญ่วัยรุ่นเขาชอบลายยางแบบนี้ ถ้าอยากได้ลายแบบนี้อ่ะบอกได้เดี๋ยวจัดให้ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ คันนี้นะใครที่จองมาวันนี้100 บาทติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยจ้ารอบคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยๆสวยๆสวยกริบจริงๆ ใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะจ๊ะ 0926515436 นะ 0926515436 คันนี้สวยจริงๆ ลูกค้า ใครที่อยากได้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยให้ดูส่วนใหญ่เนี่ยทรงวัยรุ่นเขาจะชอบกันแบบนี้ ไอ้ทรงที่มาแล้วเป็นเส้นตรงแบบเนี้ยวัยรุ่นเขาชื่นชอบกัน อยากได้นะจ๊ะเอาไปเบิ้ลมันๆนะ ให้รีบโทรหาเน่ๆเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าจ้ะ โอ้ยเดินนะต้องระวังนะทุกคนนะลื่นนะช่วงนี้หน้าฝนดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยซิคันนี้มันมีอะไรดี นี่เลย เปิดมาก็เจอกับท่อนะที่เขาทำขึ้นมาจากเจ้าของเดิมนะคันนี้คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเน่ๆล้างทำความสะอาดให้นะของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้วัยรุ่นจ๋าใครชอบทรงนี้นะมาให้ไวเลยจ้ะมาให้ไว ช่องทางการติดต่อนะจ๊ะย้ำจาก 0926515436 ใครชอบรีบโทรมาให้ไวคันนี้เน่ๆขายแค่ 480,000 บาท 480,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะชอบทรงนี้รีบกำเงินมาเลยวันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเน่ๆนะจ๊ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า